นี่ต่อไปอีก ความไม่มุ่งในจุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์ จุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์นะต้องฟังให้ดีๆ ว่าเป็นมนุษย์ชนิดไหนเรียกว่ามนุษย์ที่สูงสุด นี่คนก็เอาตามกิเลสของตัวตัวชอบอย่างไรก็เรียกว่านั่นคือความสูงสุดของความเป็นมนุษย์ที่มันก็ผิดก็ติดอยู่ที่นี่ นั่นก็ไม่เคยชะเง้อไปหาไปมองหาไอ้ความสูงสุดของความเป็นมนุษย์ นี่พูดตรงๆกันแล้วไม่เกรงใจนะขอให้ทุกๆท่านลอง สังเกตดูตัวเอง ว่ามันชะเง้อไปหาจุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์หรือเปล่า หรือมันจะมองหาแต่ว่าทำอย่างไรจะได้เงินมาก ทำอย่างไรจะได้อำนาจวาสนามาก ทำอย่างไรจะได้มีเพื่อนเล่นเพื่อนกินเพื่อนสนุกสนานมากมันจะคิดกันอยู่แต่เพียงเท่านี้ อย่างสูงสุดก็ว่าเกียรติยศ ที่เขานิยมยกย่องกัน แต่มันเป็นเรื่องทางโลกโลก มันไม่เป็นเรื่อง ฝ่ายจิตหรือฝ่ายวิญญาณซะเลย นั่นจึงไม่ใช่จุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์ เพราะเราเรียนมา มี ปริญญามีเกียรติมีอะไร รวมกันเข้า ทั้งหมดมันก็ไม่มากไปกว่าที่เขาทำกันอยู่ หรือมีกันอยู่ ในโลกนี้ รวมกันหมดอย่างนี้แล้วมันก็ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์ขอให้ดูให้ดี นั่นแปลว่าเราเอาเท่าที่เราอยากจะได้ อย่างที่เราชอบหรืออย่างที่หลายๆคนรวมกันชอบ มันไปหยุดเพียงเท่านั้น ความไม่มุ่งไปยังจุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์คือการไม่เคารพตัวเอง เพราะว่าธรรมชาติสร้างมนุษย์มา ให้ไปได้ถึงจุดสูงสุดเต็มตามความหมายของคำว่ามนุษย์ แล้วคนคนหนึ่งมันไม่มุ่งที่จุดนั้นมันเอาแต่ที่ว่ามันจะ เป็นที่สนุกสนานพอใจ อยู่ที่นี่ ในระดับเท่านี้ ที่ดูต่อไปเป็นอันดับที่สามมันก็อยู่ที่ การปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสนั่นเอง กิริยาอาการอันใดมันเป็นการปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสนั่นแหละคือการไม่เคารพตัวเอง ถ้าเคารพตัวเองก็ไม่ยอมให้กิเลส มาบัญชา มาควบคุมเอง ทีนี้เรามันก็ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส ไม่ใช่ที่บ้านนะไม่ใช่ที่บ้านเรือนนะในวัดวาอารามเนี่ยมันก็ยังมี การปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสมากมาย โดยเฉพาะ ในการ สมาทานศีลรักษาวินัยอะไรต่างๆนี่มันมีมาก ที่ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสแล้วก็ไม่รักษาเอาไว้ได้ สิกขาหรือวินัยมันก็เสียไป ตลอดถึงระเบียบการปฏิบัติในวัดปฏิบัติต่างๆมันก็เสียไป เพราะปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส มาอยู่ในวัดมันก็มีการปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสในระดับที่มันสูง หรือละเอียดขึ้นไปอีกกิเลสชั้นละเอียดขึ้นอีก อยู่ที่บ้านเรากิเลสจะหยาบกว่าก็ปล่อยไปตามอำนาจกิเลสหยาบ มาอยู่ที่วัดประคบประหงมกันดีก็ยังมีกิเลสชั้น ประณีต ละเอียดเลื่ออยู่มันก็ ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสชั้นนี้ การปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสนั่นก็ตรงกับ คำว่าปล่อยไปตามธรรมชาติฝ่ายต่ำ พวกที่เขาอยากจะพูดบัญญัติง่ายๆเขาว่ามี ธรรมชาติฝ่ายต่ำดึงไปสู่ต่ำสู่ความต่ำธรรมชาติฝ่ายสูงดึงไปสู่ความสูง นี่ถ้าว่าอำนาจของกิเลสก็ล้วนแต่ดึงไปทางฝ่ายต่ำ ไปไหน ก็ไปสู่ความเป็นทาส ของกิเลส เป็นทาสของกิเลสก็คือไปหลงอยู่ในเรื่อง ความอร่อย ทางเนื้อทางหนัง ทางตาทางหูทาง จมูกทางลิ้นทาง ผิวหนังทางความรู้สึกคิดนึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องเพศตรงกันข้าม ก่อน ต่อมามันก็ไป ในแบบของไอ้ ที่แม้จะไม่ใช่เกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามมันก็ยัง เป็นทาส ของกิเลสอยู่นั่นเอง เช่นว่าไปหลงไหลในศิลปะ รูปปั้นรูปเขียนรูปอะไรก็ตามหลงไหลอย่างคนเป็นบ้า นี่สำหรับคนที่ไม่หลงไหลในทางกาม มันก็เป็นทาส ของสิ่งนั้น พอๆกันนะ ก็เป็นเรื่องทางความคิดความรู้สึก ไปดูรูปศิลปะสวยๆนี่เราจะไม่ถือว่าเป็นทางตานะ ถ้าทางตานั้นมีหน้าที่แต่เห็นว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น แต่ศิลปะสวยศิลปะแอบสแตรกศิลปะอะไรก็ตามนั้นมันทางความคิด มันก็เป็นเรื่องของจิตที่โง่ที่หลงแล้วก็มีอร่อยในทางจิต อย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าเป็นธาตุของวัตถุอยู่นั่นเอง การปล่อยไปตามอำนาจของกิเลสก็ไปทาง ที่จะเป็นทาส ของวัตถุหรือเนื้อหนังนับตั้งแต่ทางกามขึ้นมา จนถึงทางไอ้รูปที่ไม่เกี่ยวกับกาม ในความละเมอเพ้อฝันในเกียรติยศชื่อเสียงซึ่งเป็นอารูป ที่ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส ก็เรียกว่าไม่ละอาย เป็นอหิริกะแปลว่าคนที่ไม่ละอาย ดังนั้นจึงได้ลงไปในอบาย ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เรื่องอบายที่นี่และเดี๋ยวนี้จะไม่ต้องพูดกันนักมั้ง เพราะผมก็ได้อธิบายมาในที่ต่างๆ พิมพ์หรืออะไรกันแพร่หลายแล้ว แต่ยังอยากจะย้ำอยู่เสมอว่าขอให้มองถึงอบายที่นี่และเดี๋ยวนี้กันก่อน อย่าไปมองแต่อบายหลังจากตายเข้าโลงไปแล้วนู่นมันยังไกลนัก ที่มันตกอยู่ทุกวันนั่นน่ะ เป็นอบายที่น่ากลัวกว่า นรกก็คือร้อนร้อนร้อนเป็นทุกข์เป็นร้อน เดรัจฉานคือโง่โง่แสนจะโง่ เปรตก็คือหิวหิวหิวทางจิตทางวิญญาณ อสุรกายก็ขี้ขลาดอย่างไม่มีความหมาย ก็สำรวจตัวเองด้วยว่ากำลังอยู่ในอบายหรือเปล่า ทั้งที่เป็นพระมีผ้าเหลืองคุ้มครองเนี่ยลงไปในอบายแล้วหรือยัง หรือเปล่า ถ้ามันร้อนใจด้วยเหตุของอะไรก็ความชั่วความผิดหรือ อะไรบาปกรรมอะไรก็ตามมันลงอยู่ในนรกแล้ว ถ้ามันโง่อย่างไม่น่าโง่ในบางครั้งบางโอกาสนะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว แม้จะอยู่ในผ้าเหลืองนี่มันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานได้ โดยโอปปาติกะ กำเนิดเกิดปลุดเดียวเกิด แวบเดียวก็เป็น อะไรขึ้นมาแล้ว เปรตคือหิว หิวจนพูดพล่ามอยู่แต่เรื่องนั้นเสมอ ท่านระวังให้ดีไอ้เรื่องที่คุยกันไม่ค่อยขาดปากนะมันจะเป็นเรื่องของความเป็นเปรต อสุรกายคือกลัวกลัวยังไม่มีเหตุผลกลัวยังไม่ มีความหมาย นี่อบาย ถ้าปล่อยไปตามอำนาจธรรมชาติฝ่ายต่ำ คือไปทำเล่นๆกับมันแล้วมันก็พลัดลงไปในอบายโดยไม่รู้สึกโดยไม่ทันรู้สึก แล้วก็มีคำที่เนื่องกันคืออบายมุข มันกล่าวว่าอย่างสำหรับฆราวาสโดยตรง ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานนี่ หกอย่างนี้เป็นอบายมุข คือปากช่องที่พลัดตกลงไปสู่อบาย มันก็ที่นี่ในโลกนี้เดี๋ยวนี้ ที่เราคิดดูว่าเป็นพระในผ้าเหลืองเนี่ยจะทำอบายมุขเหล่านี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ดื่มเหล้าเข้าไปจริงๆมันก็ดื่มไปของเมาชนิดอื่นก็ได้ จะเมาลาภเมาเกียรติเมา อะไรก็ได้ เป็นพวกเมา เที่ยวกลางคืนน่ะมันมีความหมายว่ามันไม่พักผ่อน มันมีกิเลสเป็นเหตุให้เที่ยวหาความเพลิดเพลินในโอกาสที่ควรพักผ่อน มันไปเที่ยวที่กุฏิเพื่อนจนดึกจนดื่นเมื่อคืนนั่นแหละ บางคนไปนอนค้างที่กุฏิเพื่อนเลยไม่ได้กลับมากุฏิของตัว จะไม่ใช่ว่าอบายมุขก่อนนี้จะเรียกว่าอะไร ดูการเล่นมันก็ยังมี ยังแอบดูโทรทัศน์หรืออะไรที่มัน กระทั่งว่ามันทางหูทางดูเพลงฟังเพลงต่างๆเล่นการพนัน ถ้าเกิดพนันอะไรกันขึ้นมามันก็เป็นการพนันทันที แม้จะพนันอย่างที่เรียกว่าไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรมันก็เป็นการพนัน เพราะคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยกว้างที่สุดเป็นไปได้ไม่ว่าพระว่าเณรว่าฆราวาส ก็เกียรติการทำการงานก็มาถึงเรื่องนี้ ทำไมรับรู้ในเกียรติทั้งความเป็นมนุษย์ของตัวก็เกียรติคร้านในหน้าที่ ของตัว จะเป็นภิกษุนี่ก็เกียจคร้านในหน้าที่ของความเป็นภิกษุ มันเป็นอบายมุขได้อย่างนั้นแล้วก็ต่ำลงไป เป็นพระเป็นเณรที่ใช้ไม่ได้หรือเกือบจะใช้ไม่ได้ กระทั่งใช้ไม่ได้กระทั่งไม่เหลือเลย ก็เรียกว่าอบาย ที่ปล่อยไปตามหน้าของกิเลสเป็นอย่างนี้สรุปความว่ามันเป็นอหิริกะ คือผู้ที่ไม่ละอาย